วันนี้แอปของผมหายไปเลยต้องทำแบบนี้แทนนะครับ แอปทำอินโทรของผมหายไป มาอยู่กับผมนะครับในแมคครับนะครับ ก็จะมาสร้างเซิร์ฟของผมเองนะครับ แต่ผมจะยังไม่สร้างหรอก นี่เป็นจุดเกิดแล้วกัน จุดเกิดจะอยู่ตรงนี้ จะมาสร้างประตูไปไหนก็ได้กันนะครับ ผมเล่นมาครับ 1.0.5.0 นะครับ เพราะมันมี command block G I V A A E V E วรรค at P วรรค C O M M A N D ขีด B A P B L O C K C K วรรค แล้วก็ไปเลย โอเค ได้ command block ไว้แล้วอันหนึ่งใช่ไหมครับ ก็ให้เลือกประตูมาเลยจะเป็นประตูนี้ ก็บล็อกอะไรก็ได้ที่คุณจะต้องการนะครับ ผมเอาเป็นบล็อกเห็ด นี่ประตูไปไหนก็จะได้ จะอยู่ตรงนี้ ผมจะรอให้คนที่เปิดเซิร์ฟนะครับ ก็ผมจะให้เขาเปิดเซิร์ฟให้ผมก่อน โอเค แล้วก็วางประตูไป เปิด แล้วก็กดไป แล้วก็คุณจะต้องการไปไหนใช่ไหม คุณต้องการไปบ้านเห็ดแดง บ้านเห็ดเนี่ย ก็แค่เดินขวา โอเค อันนี้ มาตรงนี้เลยดีกว่า โอเค ก็พอแล้วแหละ ก็ เฮ้ย มันวางกับพื้นนี่ไม่ได้ดีกว่า ก็เอาบล็อกนี้สิ นี่ ป๊อป โอเค แล้วก็กด checkpoint ครับ S P A W N P O I N T ถัดไป โอเค 1467 15 15 1467 55 4 14 โอเค ไปละ ผมจะต้องการไปก็แค่ มา แล้วก็ นี่ โอเค ก็จะได้ลักษณะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม การก็มาเอาคอมมานด์บล็อกมาวางแล้วก็ใส่คำสั่งไป อันนี้มันจะทำให้มันวาร์ปได้ทุกคนนะครับ ก็ทับ TP วรรค @A นะครับ มันจะได้วาร์ปได้ทุกคน แล้วก็วรรคตามด้วยเลขเมื่อกี้นี้นะครับ 1467 วรรค 5 วรรค 15 โอเค ได้แล้ว แล้วก็ นี่เอาปุ่มไม้มาวางตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วก็จะเอาอันนี้มาคุม แล้วก็ไปกันเลย วิธีไปก็มายืนตรงนี้แล้วก็กดปุ่ม นี่ จะวาร์ปไปตรงนี้ โอ้โห ผมไม่ได้ตัดต่อคลิปนะ แล้วก็อะไรอะ shop นะครับ ร้านค้าก็ง่ายๆนะครับ ฟุบฟุบ นี่ เช่นธนูใช่ไหม ไม่เอาดีกว่า ดาบเหล็ก ทับ GIVE วรรค @A วรรค IRON วรรค SWONT A ORD แล้วก็น่าจะวรรค 1 ก็วรรค @A อีกนะ ผมหวังว่าน่าจะเป็นแบบนี้เพราะผม ไม่ได้ แต่ถ้าธนูได้นะ อื้อหือ เจ้าผ่านไปจริงๆเลย ธนูได้แน่นอน GIVE วรรค @A วรรค BOW วรรค 1 โอเค เนี่ย ธนูจะได้ โอเค เอา ฮะ นี่ได้ธนูมาแล้ว ยาชิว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  นะ ผมขอกดจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปผมนะครับ ขอบคุณครับ